สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พีเอฟซทุกทุกท่านเลยนะคะมาพบกกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะกับแนวทางฮานอยนะคะพี่พี่จ๋ารวมทั้งสี่นอยเนาะสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายนะคะก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคําเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนําเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคําแนะนําจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ะะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเลยแล้วกันนะของวันที่10นะคะซึ่งวันที่10แอดให้เด่นที่1นะคะเด่นวิ่งรูดที่1 5แล้วก็เเน้นไปที่1นะคะอ่ะในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจนะคะ491นะ491อ่ะแอดเน้นไปที่19นะคะวิ่งรูดที่1 มานะคะในตัวกลับตัวที่แอดเน้นส่วนล่าง0ูนย์สามแอดหลุดไปในรอบพิเศษนะคะหนึ่งห้าสองล่างหนึ่งเก้าวิ่งรูดที่ห้ามานะห้าสองแอดไม่มีนะคะหลุดไปหนึ่งเก้านะคะหนึ่งเก้าในรอบนี้มาแบบตรงๆนะคะมาแบบเด้งๆเลยส่วนในรอบปกตินะคะห้าสองหนึ่งแอดเน้นไปที่หนึ่งสองมาในสองหนึ่งล่างเก้าแปดแอดหลุดไป ในรอบ vip พดูแอดไปเขียนผลผิดพี่น้องเป็นแปดสี่ห้าไม่ใช่แปดสี่หกไม่ใช่แอดสรุปไปเดี๋ยวนะ,ะผิดอันนี้แหละแปดสี่ห้านะคะวิ่งรูดที่ห้ามานะคะส่วนล่างหนึ่งหกหนึ่งหกก็มา ตัวที่แอดคู่กับ1.9เพราะว่าการคำนวณของแอดมามีทั้ง1.6.19นะคะไปฟังในสูตรมารวมก็ได้เนาะอ่ะวิ่งรูทที่9ก็มามาทั้งหมดเลยนะคะพี่พิ๋าชุดโค้งสุดท้ายแตก4น่อยเช่นกันนะคะยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่นำแนวทางของแอดไปเสี่ยงโชคนะคะพี่พิ๋า รับชมคลิปแอดแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดไลค์เพื่อเป็นกําลังใจให้กับทางช่องให้กับแอดเพื่อที่จะได้มีกิกอาำลังใจคิดคํานวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่พี่เนาะบางทีเลิกงานมาดึกๆก็เหนื่อยนะบางวันก็ไม่อยากจะลงเลยด้วยซ้ำพี่พี่จ๋าก็กลัวรอแอดก็ต้องทำนะแต่ตอนนี้นี่ดูเวลา ีท่ทุมจะห้าทุ่มแล้วยังไม่ได้นอนเลยทําแนวทางไว้ให้นะคะอ่ยังไงก็เป็นกําลังใจให้กันและกันเนาะรับชมคลิปแอดให้จบแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะพี่พิสามาตามต่อกันนะคะเสียงเริ่มแหบแห้งไปหมดละง่ว,วงละมาตามต่อกันนะคะพี่พิ๋าของ วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดตัวเด่นนะคะเด่นสูตรแอดให้ไปที่สามแปดแล้วก็สองเนาะอ่าสามตัวนี้นะคะใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะสำหรับสามมีตัวไหนกันบ้างแปดมีตัวไหนกันบ้างแล้วก็สองมีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับสามนะคะแอดมีสามสองสามสี่ 3, 3, นะคะ แปดหกแปดเจ็ดนะคะสองสี่สองห้านะคะพี่พี่จ๋าอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันนะคะสำหรับตัวที่แอดเน้นในเด่นที่สามนะแอดเน้นไปที่สามสี่นะคะพี่พี่จ๋าเน้นไปที่สามสี่ ส่วน8เน้นไปที่8-6นะคะระวังกลับหัวด้วยเนาะ89นะคะส่วนชุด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 กันเอาชุดกันวัสันส่วนเด่นที่2ดูแอดก่อนเนาะเน้นไปที่2-5นะคะไปแล้วยิ่งดึกยิ่งสมองก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเอ่ามา จดไว้แค่ไว้นะคะ mm hmm. เพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแอดก็ขอขอบคุณพี่พีเทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงเรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ